นี่เดี๋ยววันนี้กูพามาดูนี่ตัวตึงมาล็อก
แน่นอน อันไหน คืออะไรวะ
มึงจะให้กูลงลึกจริงเหรอ
อ่าอย่าเลยเราเรียกเขาว่าอะไรน้องน้องมินิไปอยู่ภูเก็ตแล้วมั้ง
ถ้าเรียกว่า มี เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
<laughs> ไม่ได้ติดตามเลยก็เห็นแวบๆอืม
ไม่ติดตามแล้ว สำหรับวันนี้หนึ่งคันไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้พามาดูเป็นน้องมินิหนึ่งคันที่เรียกได้ว่าเป็นตัวยอดนิยมสำหรับมินิเหมือนกันคือต่อให้ตัวใหม่มาไงก็แล้วแต่นะจะเป็น อาร์ ห้าแปด จะเป็น เอฟ ห้าหก ก็ยังไม่ฮอตเท่าตัวนี้นะตอนนี้ครับเราอยู่กับเจ้า Mini Cooper S R ห้าสิบหก นะครับผมปี สองพันสิบเอ็ด ใครเห็นคือก็ดูออกเลยรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วแล้วก็สำหรับคันนี้เป็น Look ทู นะครับ Look ทู จะต่างกับ Look วัน
ต่างกันยังไง
สำหรับเจ้า อาร์ ห้าหก จะมี Look วันด้วยแล้วก็ Look ทู ด้วย Look วันเนี่ยกันชนหน้าเขาจะเรียบๆ Look ทู ก็คือเหมือนเรียกง่ายๆเลยเหมือนกัน minor change ข้างหน้าก็จะมีตรงเรื่องของจมูกตรงนี้เข้ามาสองฝั่งแล้วแล้วก็มีสปอตไลท์ตรงนี้นะฮะคือ อาร์ ห้าสิบหก อ่ะโครงสร้างมิติมันจะเหมือนกันแตกต่างกันที่ body part ภายนอกนะครับระหว่าง Look วันกับ Look ทู อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมบอกไปว่าสำหรับรถเล็กๆอ่ะได้สีที่เป็นแบบมีสีสันโดดเด่นขึ้นมาหน่อยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันสะดุดตาดีนะดูที่สภาพภายนอกกันก็สภาพภายนอกด้านหน้าก็ต้องยอมรับว่าเป็นรถปี
อ่าฮะ
สองพันสิบเอ็ด ครับคือถ้าคุณหาถามหาว่าเฮ้ยมันต้องเนี้ยบใหม่กิ๊กนู่นนั่นคุณไปทางอื่นได้เลย
ก็สมสมชื่อเจ้าน้องมินิสวยคมอยู่ภูเก็ต
เออ เออ อยู่ภูเก็ตสั่งนี่ตูนเห็นปะตัวที่จะบ่งบอกว่าเขาเนี่ยคือ
ฮะ
Mini Cooper S ถามว่า Mini Cooper S แตกต่างไงกับ Mini Cooper ที่เป็น อาร์ ห้าสิบหก ธรรมดา S ก็คือตัวที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบสำหรับเจ้า Mini Cooper อาร์ ห้าสิบหก เนี่ยครับจะมีตัวที่เป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ ด้วย เอ็น เอ ก็คือเครื่องยนต์ที่ไม่มีเทอร์โบตัว S ตัวนี้ก็คือเท่ากับว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะจี๊ดเลยตัวจี๊ดเลยตัวจี๊ดเลยเดี๋ยวไปลองขับกันด้วยเทียบกับไซส์ตัวอย่างเงี้ยขับสนุกมากๆด้านหลังก็ต้องพูดว่าเป็นรถที่ท้ายเดิมนะสิ่งที่สังเกตได้อีกอย่างคือ
นี่ก็แรงเลย เออ
Look ทู Look ทูกันชนหลังก็จะแตกต่างจาก Look วันนะ
อื ม
Look วันกันชนหลังมันจะเรียบๆกว่านี้ดูอ้วนๆอุ้มๆหน่อยมาดูที่ท่อครับท่อก็จะออกเป็นท่อคู่ออกตรงกลางรู้สึกว่าพอมันเป็นท่อออกท้ายมันดูเท่นะออกกลางถ้าวัยรุ่นฮิตๆกันก็จะเป็นอารมณ์คล้าย
เออ
Civic เอฟ ซี เอฟ เค ที่เขาจะชอบเอาท่อมาออกตรงกลางอะไรเงี้ยเออ
อืม
เอฟ เค Minor Change อะไรมันจะมีถ้าพูดถึงความแตกต่างระหว่างท่อออกข้างกับท่อออกกลางเอาจริงๆนะมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายแต่เพียงแค่ว่าถ้าหากว่าด้วยความรู้สึกของเรื่องของการ
อืมอืม
flow ท่อยิงตรงไม่มีการหักเหของอากาศแล้วปกติท่อมันจะยิงตรงมาใช่ไหมเราต้องเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาหลบซุ้มยางตบหลบอะไรก็แล้วแต่แล้วไปออกตรงนี้ใช่ไหมมันก็ต้องมีการหักเหของอากาศแต่อันเนี้ยถ้าเราก้มไปเห็นคือยิงตรงมาเลยพอยิงตรงมาปุ๊บการ
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอ่าฮะ ยิงตรงเลยใช่ไหม
flow rate ของมันอ่ะมันจะสูงมันก็จะ flow กว่าและด้วยความที่เครื่องยนต์เทอร์โบมีระบบอัดอากาศอากาศยิ่งออกได้ไวรถก็ยิ่งแรงไฟท้ายคันนี้มีการเปลี่ยนไฟท้ายสังเกตมันจะเป็นเหมือนธงชาติอังกฤษ
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะพอตอนกลางคืนน่ะขับตามปุ๊บรู้เลยมินิแน่นอนด้านหลังก็จะมีเรื่องของหางหลังอันนี้เรียกว่าแก๊ปนะเออ
แต่ละชื่อ
เป็นรถซีดาน
อ่า
มีขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเรียก ducktail
อ่าดักเทล
แล้วถ้าหางหลังสูงขึ้นมาหน่อยเรียกว่า
สูง
wing สูงมากๆเขาจะเรียกว่า
โอเค
จี ที Wing แก๊ปหลังเป็น Look ทู ลงตัวของเขานะก็คือรถสีส้มนะครับแล้วก็หลังคาตัดดำติ
ต้องงี้เปล่า
อันนี้นะมึงเอาตรงนี้เอาตรงท่อเนี่ยตรงท่อเนี่ยเออมึงลองตรงท่อสักหน่อยนี้
ไม่เอาอ่ะร้อนอยู่เลย เป็นไง
รถแฮชแบ็กหลายๆคนกลัวนะกลัวเรื่องของการที่โดนชนด้านท้ายมาเพราะแฮชแบ็กเนี่ยถ้าเข้ามันเข้าเลยตามซอกตามอะไรทุกอย่างเนี่ยคือซอกเดิมซอกเดิมทุกอย่าง
ใส่ของ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเม็ดอาร์คยังเป็นอาร์คเดิม สีมันจะไม่ใช่สีเดียวกับข้างนอกนะ มันจะต้องเป็นสีด้านถ้าเงาเหมือนสีข้างนอกอ่ะคุณสันนิษฐานได้เลย
เออ ไม่ใช่ละ
ถ้ารถบางคันถ้าทำมาแบบสภาพแบบทำมาแย่จัดๆเลยนะ แม่งตีเนียนเลย ไม่มีรอยจิก
อ่า
ไม่มีรอยเม็ดอาร์คอะไรเลย คือเหมือนที่บอกว่าคันนี้ท่อมันออกตรงได้เพราะไม่มียางอะไหล่เป็นแค่อุปกรณ์ service ใช่ไหมถ้าโดนมาอย่างเงี้ยตรงเนี้ยช่างเขาตีเรียบเลยเนี่ยทีนี้ก็สบายใจหายห่วงได้ คันนี้ข้างหลังไม่มีโดนไม่มีเข้าแน่นอน
อ่า
body เดิมบางทั้งคัน
แล้วน้องมินิที่ไปส่งวันนั้นโดนยัง
กูมารถเพื่อน
อ๋อ
เออ
อันไหนหลบหลีกได้หลบหลีกไปก่อนช่วงนี้
หลบหลีกไปก่อน มาดูกันที่ body รอบคันนะครับก็อย่างที่บอกเลยบางเดิมทั้งคัน
อืม
ก็ทีนี้มาดูที่ล้อครับ ล้อคันนี้ก็ได้มาเป็นล้อ Mini Cooper ขอบ สิบเจ็ด เบรกก็ได้มาเป็นเบรกดิสหน้า เบรกสี่ pot แล้วก็ก็ดิสหน้าหลังไปเลย ยางเนี่ยได้มาเป็นยาง Michelin Pilot Sport สี่ เน้นใช้งานแล้วก็เรื่องของ performance ก็ได้ในระดับหนึ่งเหมือนซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้าสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องยนต์ก่อนนะ
ได้มา
ว่าเป็นไง พอเราจะเปิดฝากระโปรงสำหรับรถ
อืม
Mini Cooper ใช่ไหมปกติเราคิดว่าเอ้ยเราจะเปิดฝากระโปรงต้องไปฝั่งคนขับใช่ไหมเพราะว่าพวงมาลัยมันอยู่ขวา
เออ
แต่รถ Mini Cooper เนี่ยที่ใช้ต่างประเทศคือพวงมาลัยซ้าย ทีนี้ในอุปกรณ์บางอย่างเขาอาจจะยังคงเดิมไว้อยู่ ไม่ได้ย้ายไปฝั่งนู้นด้วย
อืมอืมอืม
เราก็ต้องมาเปิดในเรื่องของฝากระโปรงในฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมก็กดตรงนี้ปุ๊บ ฝากระโปรงก็เปิดได้เลย หน้าตาเครื่องยนต์เจ้า Mini Cooper จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็สำหรับ Mini Cooper คันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่สูบเทอร์โบเป็นเทอร์โบแบบแปรผันเทอร์โบแปรผันเป็นยังไงเทอร์โบแปรผันก็คือทำหน้าที่พูดกันง่ายๆแล้วกัน มาในรอบต้นแล้วก็รอบท้าย ปกติเราเห็นรถเทอร์โบใช่ไหมเราเป็นรถเบนซิน เราคิดว่าต้องรอรอบหน่อยเพราะเป็นเทอร์โบรอบจะต้องแบบช้าหน่อยแล้วถึงจะ
จะมา
boost ติดในรอบสูงๆ
อ่าอ่า
แต่อันเนี้ยรอบต้นก็ติดแล้ว ตึงยาวไปยันรอบท้ายเลยทำให้เจ้า Mini Cooper คันนี้ก็มีความที่เราตอบสนองได้ดี แล้วก็ความตื้นนี่คือตื้นตาเต็มที่เลย
อืม
แรงม้าคันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ฟังเป็นตัวเลขอ่ะเฮ้ยก็ยังไม่ถึง สองร้อย ม้านี่หว่า Mini Cooper น้ำหนักแค่ตันนิดๆเอง
เอาเกี่ยวกับความหนักเบาของรถตัวรถด้วยอ่าอ่า
อ่าแน่นอน รถมีผลหมดนะ แรงม้าต่อน้ำหนักนี่มีผลมากๆนะ รถบางคันเราคิดว่าเฮ้ยสมมติถ้า Mini Cooper ห้าร้อย หกร้อย ม้าแม่งขับไม่ไหวเหมือนกันเพราะรถมันเบา ใน range เนี่ยอยู่ประมาณร้อยปลายๆอย่างเงี้ยสมตัวแล้ว หรือรถแรงม้ามากๆ เจอรถน้ำหนักเยอะๆทำไมมันรู้สึกไม่แรงแรงม้าต่อน้ำหนักมีผลหมดพอเป็นรถเทอร์โบไม่ใช่ว่า Mini Cooper มีปัญหาแต่พอเป็นรถเทอร์โบสิ่งที่คุณต้องดูแลมากๆก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของน้ำหล่อเย็นในห้องเครื่องคือมันไม่ได้ยากก็คอยดูเติมในเรื่องของน้ำน้ำถังพักแห้งไหมแค่นั้นเราก็เติมไปดูแลเองได้ Mini Cooper ต้องพูดว่าศูนย์ service อะ service ได้ทุกที่ศูนย์บริการทุกที่ service ได้หมดแล้วก็ศูนย์ที่เป็นศูนย์ซ่อมรถยุโรปอย่างเช่นรถ บี เอ็ม อะไรเงี้ยมีดูแลหมดใช่ดูแลง่ายเดี๋ยวนี้
ก็ได้
Mini Cooper ไม่น่ากลัวเหมือนมาก่อนแล้วแล้วก็ยิ่งเป็น อาร์ ห้าหก เนี่ยเป็นรถที่ยอดนิยมของเจ้า Mini Cooper ด้วยเท่ากับว่าอะไหล่โคตรเยอะเอาไปคือไม่ต้องห่วงว่ามีปัญหาซ่อมแพงไหมนู่นนี่นั่นไหมมันมีทุกอย่างไว้รองรับหมดอะยิ่งของมีเยอะ
มันยิ่งถูกปะ
ถูกต้อง
โอเค
ง่ายๆเออมันก็ไม่ได้แพงมากคันนี้มีนี่ด้วยเรื่องของการเปลี่ยนท่อกรองเป็นท่อของ Forge ทำไมถึงต้องเปลี่ยนท่อกรองเป็นอย่างนี้หนึ่งเลยด้วยอายุอานามค่อนข้างจะเยอะของเก่ามันเป็นพลาสติกใช่ไหมแล้วพอเป็นพลาสติกปุ๊บมันกรอบแตกพอมันกรอบแตกอ่ะความเสี่ยงมันมีเยอะขึ้นไอเศษที่มันกรอบแตกละแล้วข้างหน้าเนี่ยคือใบเทอร์โบมันอาจจะทำให้เศษพวกนั้นอ่ะไปทำให้ใบเทอร์โบเสียหายได้เราก็เลยเปลี่ยนท่อกรองตรงนี้มาเป็นท่อกรองยางดีกว่าติ
การใช้งานมันจะนานกว่าปะ
การใช้งานนานกว่าไหม Material ต่างๆ มันก็จะมีอายุการใช้งานของเขา เราก็คอยตรวจเช็ค ให้มันสม่ำเสมอพอดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไงบ้าง คือพอเปลี่ยนถามว่าเป็นท่อยางมันดูแลรักษาง่ายขึ้น แต่ถามว่านานไหมทีนี้ก็อยู่ที่การใช้งานและรถใช้งานบ่อยๆเยอะๆของบางอย่างมันก็อาจจะสึกหรอไปตามการใช้งาน ทีนี้ภายนอกแล้วก็ห้องเครื่องเราดูกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดู แล้วก็ไปดูเรื่องของภายในด้วยว่าคันนี้เป็นไงบ้าง
อ่า
มึงเคยนั่งมินิยัง
ยังเลยมีแต่น้องมินินั่งอ่ะ
<laughs> มีแต่น้องมินิมานั่งมึงกันเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูอยากจะแบบไปจุดธูปสาบานกับมึงมากๆเลยว่าไอ้เรื่องที่พูดทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องจริงทั้งนั้นเลยเหี้ย
ว่า เรื่องเล่น
มึงสาบานกูล่ะ <laughs> ในฝนก็จะตกกันนะแต่ไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูนั่งไปกับมึงฟ้าผ่าพร้อมกัน ไม่ใช่ว่าเพราะว่าฟ้าผ่ามึงนะฟ้าผ่ากูด้วยไอ้เหี้ยกูสาบานเหมือนกันไปไปดูรถข้างในทีนี้เราเข้ามาอยู่ที่ภายในเจ้า
ทำไม
Mini Cooper
อืม
S R ห้าสิบหก คันนี้แล้วนะครับผมเป็นไงบ้างภายในมึงว่า
ก็ตามสไตล์มินิมี signature มีลูกเล่นนู่นนี่นั่น
ตามสไตล์มินิใช่ไหม คือด้วยสไตล์มินิเลยเขาเป็นรถที่ภายในมี detail ค่อนข้างจะเยอะ
อืมอืม
เรื่องของปุ่มต่างๆ มุมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไม่ใช่ชิ้นเดียวอะเรื่องของหน้าจอคันนี้หน้าจอได้มาเป็นหน้าจอตัวท็อปสุดของมินิแล้วนะ
อืม
จอตรงกลางเนี่ยเป็น COMAND แล้ว ถ้าคนเล่นก็คือจะจะนิยมเลยเอ่อมาตรวัดเรื่องของความเร็วตรงนี้ก็จะมีให้นี่คือตามสไตล์มินิคือมันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับเป็นวัดเป็นแบบไมล์ต่อชั่วโมงนะไม่ได้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่มึงขับขับมาถึง ร้อยหกสิบ ปุ๊บคิดว่าเอ้ยทำไมรถ ร้อยหกสิบแม่งแรงจังวะไม่นะมันไป สองร้อย แล้วนะเพราะมันเป็นไมล์ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่าเครื่องเล่น
อ๋อ
multifunction ต่างๆนะอยู่ตรงนี้ที่ชอบเลยคือเรื่องของเนี่ยเปิดปิดกระจกเนี่ย
อืม อืม
มันจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงคอนโซลกลางหมดเลย
ความเป็นแมนนวลของมัน
เออมันมันมันรู้สึกแบบ มีความคลาสสิกหรือว่ากึ่งกึ่งจะเป็นรถแข่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยล็อกรถก็ตรงเนี้ยใช่ไหมเนี่ยล็อกรถนะฮะด้านบนก็จะเป็นเรื่องของไฟส่องสว่างเกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้และเกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ที่ตอบสนองไวเหมือนกันปรับ
อืม อืม
paddle shift ได้จะมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยโหมดสปอร์ตก็อย่างที่รู้ๆกันมันก็จะแบบตึงๆเลยพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยตัวที่เรียกได้ว่าท็อปสุดของเจ้า Mini Cooper S R ห้าสิบหก เหมือนกันในยุคนั้นตอนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็นการ control เรื่องของ volume แล้วก็ด้านขวานี่ก็จะเป็นเรื่องการขับขี่ ด้านหลังเป็น paddle shift paddle shift เขาอะจะเป็นการที่ปรับบวกลบเนี่ยไม่ใช่ซ้ายขวาแยกกัน เราเคยเจอบางรุ่นที่ด้านขวาบวก ด้านซ้ายลบเขาจะเป็นถ้ายกขึ้นอะกดขึ้นอะมันก็จะเป็นบวกหมดถ้าหากว่าจะเอาเกียร์ลงก็คือกดลง ใช้ความเคยชินก็ใช้งานง่าย ไม่ได้ใช้ยากคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ไมล์แท้เหมือนกัน รถปี สองพันสิบเอ็ด และไมล์แสนหนึ่งไมล์แสนแล้วดูเยอะสำหรับรถยุโรป
อืม
อย่าซื้อรถแค่เลขไมล์อย่างเดียว นี่เลย เรื่องของหลังคา
อ่า
หลังคาก็ถ้าเรียกกันง่ายๆ เป็นสลูปเปิดตอนหน้า แล้วด้านหลังก็เป็นเรื่องของหลังคาแก้ว เปิดแค่กระดกเงี้ยหล่อๆก็ได้ มันจะกระดกทั้งหน้าทั้งหลัง ออปชั่นโคตรเยอะเลยนะ เรื่องหนึ่งหลายๆ คนมักจะมองว่าเฮ้ยมินิอาจจะเป็นข้อด้อยหรือเปล่า อย่างหนึ่งคือมินิไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามานะ
อ๋อเหรอ
อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่ากับเบาะปรับไฟฟ้า มินิสามารถปรับได้แบบ low position เหมือนกัน เรารู้สึกไหมว่าเรานั่งเตี้ยมากเลย
เออเตี้ยจริงนะ
เรานั่งเตี้ยเหมือนเราจะนั่งแบบติดเลย
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะ แล้วก็ทีเนี้ยเรื่องของการขับขี่มันจะดีขึ้น เพราะหนึ่งเราจะรู้สึกอาการ
เออ อ่าเออมันมัน
พอรถย้ายซ้ายย้ายขวาเราจะรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กับจุดศูนย์ถ่วงค่อนข้างจะเยอะ
อืม
ทีนี้เราก็จะรู้ว่าเอ้ยรถมันจะย้ายอาการไปไหน
อ๋อ
ก็เท่ากับว่ามันก็เหมาะสมกับความที่เขาอยู่ใน Mini Cooper S เพราะเป็นรถที่เกิดมาเพื่อ performance
อืม
ในระดับหนึ่งของ Mini เหมือนกัน ทีนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวไปลอง test กันดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ไป
การขับขี่ของเจ้า Mini คันนี้เนาะไป
ไป
ไปลองดู เป็นไง
เออแต่รู้สึกเหมือนมันเบา
รถคือตืดเลยนะ torque อะไม่ได้เยอะนะ แต่ด้วยความที่เขามีเทอร์โบช่วย
อ่าอ่า อ่า
อ่ะเทอร์โบมาตั้งแต่รอบต้นๆ แล้วลากยาวไปยันท้ายอะไรเงี้ย นี่แหละ นี่แหละความสนุกของเจ้า Cooper S R ห้าสิบหก ใช้งานคล่องตัวใช้งานได้ทุกวัน และอยากจะแรงแรงได้นะครับผมเนี่ยแหละก็เป็นหนึ่งเสน่ห์เลยที่ทำไมหลาย
อืม
ๆ คนถึง ทวินหากันสำหรับเจ้า Mini Cooper S ที่เป็น อาร์ ห้าสิบหก ต่อให้รุ่นใหม่มาดีแค่ไหนก็แล้วแต่ทุกคนก็ยังอยากเล่นเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันเป็นรถที่ราคากำลังดีจับต้องได้อะช่วงล่างค่อนข้างจะแน่นเลยนะ
อ่า
ไม่มีการที่รถกินซ้ายกินขวานะ แล้วทีนี้ก็เรื่องของการตอบสนองเครื่องยนต์ response ทุกอย่างยังดีกดปุ๊บก็เจอเลย อย่างหนึ่งคือเกียร์ไม่มีอาการเอ๋อ คือเกียร์ออโต้สิ่งที่สังเกตเลยคือถ้าเรายกคันเร่งแล้วมีการกระตุกหรือมีการอะไรงี้นิดหน่อยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นนะคุณน่าเป็นห่วงแล้วว่าเกียร์มันเริ่มเอ๋อแล้วเริ่มจะมีอาการออกแล้ว
อ่า
แต่ตอนนี้สำหรับคันนี้ตอนนี้ไม่เจอไม่เจออาการนี้เลย เท่ากับว่า เเรื่องของช่วงล่างเรื่องของเกียร์เนี่ยผ่านแล้ว เรามาลอง test กันดูว่าเจ้า Mini Cooper คันนี้พอใช้โหมด S แล้วเป็นไง ไปเลยปะ
ไป
ไป เป็นไง
เออ
อืดปะ
เออ
เออ คือดึงลึกยาวเลยนะ
แล้ว ใช่ดึงลึกแล้วมันมันรู้สึกว่าพอรถมันเบาแล้วมันไปแบบลอยๆอ่ะ
แล้วแบบอยากไปได้ไปคือมึงกดปุ๊บมาเลย เนี่ย เฟี้ยววะ
มาอยู่มาอยู่
ร้อยแปดสี่ตัวว่าน้อยไปไหมสำหรับคันนี้
มันก็สมตัว
แล้วเกียร์ change ให้แบบปึ้งปังปึ้งปังเลยนะ
เออ
เออรถมันไม่ค่อยย้ายอาการเพราะว่าด้วยความที่ตัวรถเขาสั้นไม่ได้ยาวมากใช่ปะ
อ่าอ่า อะไรอย่างงี้
เนี่ย กด เป็นไง
มาอยู่
มาไหม
เออ
บอกเลยคือจะพูดไง เอฟ สามสิบ อ่ะมาซื่อๆมาโดนคันนี้นะ
เปิดซันรูฟก็มีความชิลอยู่นะเต้
แล้วสรุปมันกว้างนะแทบเต็มหลังคาเลยเป็นไงโดยรวมว่า
โดยรวมก็ดีจะบอกว่าไงอ่ะคือสำหรับน้องมินินะครับที่ ดูคลิปนี้อยู่
สำหรับทุกคนที่ดูน้องมินิอยู่ไม่ใช่สำหรับน้องมินิ
อ๋อ โอเค อ๋อโอเค
ก็สำหรับใครที่ดูน้องมินิคันนี้อยู่นะครับผมก็คันนี้เป็น Mini Cooper S R ห้าสิบหก Look ทู ปี สองพันสิบเอ็ด ง่ายๆสั้นๆ ขายครับ ขอสนนราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้ด้วย ก็ถ้าว่าใครสนใจเจ้ามินิคันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ครับหนึ่ง หก เก้า แปด หก เจ็ด สี่ พร้อมรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมถ้าไม่หลับ แล้วก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปของทาง CarNection เราอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วหารถรุ่นอะไรอยู่สอบถามเข้ามาได้นะ ผมจัดหารถที่ดีและเหมาะสมกับคุณได้นะครับผมก็คืออย่างหนึ่งคือเราอ่ะไม่ได้มีรถก็จริงแต่เรามีพันธมิตรที่ดี ด้วยใจของผมคือผมอยากให้ทุกคนได้รถที่ดีเข้าไปจริงๆเพราะเงินคือเงินของคุณคุณเสียตังค์เข้าไป
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณคือมิตรภาพที่ดี ชีวิตผมอ่ะคือดำเนินไปได้ด้วยเรื่องของ connection ผมเชื่อว่าทุกคนคือ connection ของเราทั้งหมด ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้สิ่งดีๆไป แล้วผมก็อาจจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา อันนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครที่รับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจก็ฝากทุกคนครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำคัญครับ กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราละกันหนึ่ง
Subscribe
Subscribe ของคุณมีความหมายสำหรับเราเสมอนะครับผมก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอตัว
ใช่ ใช่เต้เต้น้องน้องมินิโทรมา
ลาไปก่อน น้องมินิโทรมาที่ไอ้สัตว์บอกว่าติดต่อไม่ได้อยู่
น้องมินิบอกว่าอยากเอาคันนี้ไปขับภูเก็ตอ่ะ
ภูเก็ตอยู่ที่ไหนครับบางบางลาอุ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวบางลาวางไว้คลิปหน้าดีกว่ายังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ครับสวัสดีครับ